สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้แอดมินจะมาวิเคราะห์กรณีดราม่าในคู่มวย ONE Fight Night ครั้งที่ 36 ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทำคลิปคู่แรกไปแล้วก้องธรณีเจอกับอัสลามจอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับเคลียร์ไหมสงสัยอะไรกันหรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กระทืบปุ่มแชร์ไปนะครับไม่ต้องมากระทืบแอดมินโดยในคลิปแรกที่ใครยังไม่ได้ฟังนะครับก็อยากให้ไปฟังดูนะเพราะว่ามีการพูดถึงกรรมการด้านบนแล้วก็กรรมการด้านล่างด้วยเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมีการพูดถึงอยู่นะแอดมินก็พยายามอธิบายให้เข้าใจพร้อมหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับโดยในคลิปวันนี้จะไม่พูดเรื่องซ้ำเรื่องกรรมการบนกรรมการล่างอีกแล้วนะครับใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปย้อนฟังดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้อีกทีนึงวันนี้จะว่าในเรื่องของดราม่าคู่จ้าวเสือใหญ่เจอกับอาคีฟกุลูซาดาเด็กอาเซอร์ไบจานทายาทอสูรลูกศิษย์ชิงกิสอัลลาซอฟ ที่มาอยู่กับค่ายเมดิซาตูนะครับผมจะขอวิเคราะห์โดยใส่ข้อมูลความน่าจะเป็นโดยการคาดเดานะพูดง่ายๆเลยเดาก็จะขอวิเคราะห์ออกมาขอคิดแทนความรู้สึกของโอลิเวียคอสในเสี้ยววินาทีนั้นบวกกับเสริมในความเห็นส่วนตัวของแอดมินเข้าไปด้วย เริ่มต้นด้วยเข่าลอยดอกนี้ของอาคีฟปลายเข่าเข้าเต็มคางเต็มหน้าของจ้าวเสือใหญ่ดอกนี้ได้นับ8ดอกนี้ไม่มีดราม่าใดๆนะก็เป็นนับ8ที่แท้จริงนะครับถ้างั้นผมจะแพร่มไปทำไมล่ะก็ผ่านไปดี ตัดมาที่ดราม่าของคู่นี้ต้องจังหวะนี้เลยนะครับที่จ้าวเสือใหญ่ไล่กระทืบหวังจะเอาคืนนับ8หรือว่าเอาถึงน็อกให้ได้ตัวเล็กไล่ตัวใหญ่จ้าวเสือใหญ่สบจังหวะไล่ต้อนอาคีฟตบด้วยขวาเข้าไปเต็มๆทำเอาอาคีฟตะขาบตัวน้อยๆของชิงกิสอาลาซอฟถึงกับทรุดเกือบจะหล่นก้นจ้ำเบ้า โดย action ดังกล่าวของอาคีฟก็คือตูดเกือบได้นั่งเชือกแบบแฮกเกอร์ตี้แล้วก็แขนนั้นมีการจับเชือกไว้อย่างชัดเจนผมขอประเมินสแกนกรรมของอาคีฟเลยละกันนะครับถ้าเกิดไม่ทะลึ่งเอาแขนจับเชือกเนี่ยก็ขอฟันธงเลยว่า น่าจะต้องหล่นลงไปนั่งแน่นอนแล้วก็จะเป็นการโดนนับ8โดยปริยายแต่พออาคีฟจับเชือกได้เนี่ยจังหวะต่อไปก็คือโอลิเวียคอสปราดเข้ามาจะอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ทราบได้ภายใต้จิตใจของแกนะครับ แล้วอาคีฟเนี่ยก็ลุกอย่างไวแล้วก็ตีกรรเชียงหนีต่อทันทีซึ่งเป็นจังหวะที่จ้าวเสือใหญ่จะสวิงหมัดซ้ายตบไปอีกฉาดหนึ่งแต่ทว่าโอลิเวียคอสที่ปราดเข้ามานี้นะครับทำเอาจ้าวเสือใหญ่นั้นเสียจังหวะไปแล้วแล้วก็อาคีฟก็รอดตัวไป ถ้าจ้าวเสือใหญ่ได้ต่อยหมัดนี้รับรองว่าอาคีฟที่ไร้สิ้นการป้องกันตัวแล้วเนี่ยจะโดนเต็มเต็มคางเต็มกรามเต็มกราฟถึงกับหล่นได้เลยแหละจะโดนนับ8ขั้นต่ำหรือว่าเสียหายเลยก็คือน็อก ก็เป็นการตัดสินใจเสี้ยววินาทีนี้ของโอลิเวียคอสนะครับที่ส่งผลกับจ้าวเสือใหญ่เลย อาคีฟถ้าเกิดจะโดนนับ8จากการเข้ามาของโอลิเวียคอสเนี่ยคอสก็น่าจะเด็ดขาดนะครับว่าจะนับพอสมกึกสมกักไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างมันก็เลยกลายเป็นการเสียโอกาสของจ้าวเสือใหญ่ที่ง้างซ้ายเตรียมฟาดเบ้าหน้าอาคีฟถ้าโดนเต็มๆอาคีฟเนี่ยมันก็น่าจะทำให้อาคีฟเนี่ยย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปนอนนับดาวกับลูกเจี๊ยบที่บินวนอยู่บนหัวได้เลย สิ่งที่จ้าวเสือใหญ่เสียหายมากๆในเหตุการณ์นี้ในพื้นที่ทับซ้อนนี้ก็คือการปลัดเข้ามาของโอลิเวียคอสเนี่ยแหละ ผมขออนุญาตอ่านจิตใจของโอลิเวียคอสในเสี้ยววินาทีนั้นนะ จะเป็นการคาดเดานะครับ ผมขอคาดเดา2อย่าง 1. โอลิเวียคอสมีเจตนาจะนับ 8 อาคีฟ แต่จังหวะดังกล่าวนั้นลังเลและทำให้เกิดการผิดพลาด นั่นก็คือจังหวะนี้ที่จ้าวเสือใหญ่ตะปบใส่หน้าเต็มๆอาคีฟและก็จะหล่นอยู่แล้วมันลอมมันล่อ อาคีฟจับเชือกเอาไว้ โอลิเวียคอสปราดเข้ามาจะนับ 8 ซึ่งหลายไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการนับ 8 ได้นะฮะโดยที่นักมวยโดนหมัดเข้าไปจนเมาหรือว่า stun ไปในจังหวะหนึ่งหรือว่าถลาลงมาติดเชือกนั่งเชือกไม่ต้องถึงขนาดว่าลงไปนอนที่พื้นกลางเวที อย่างแฮกเกอร์ตี้เนี่ยโดนจนมึนจนเมาแล้วก็นั่งเชือกเนี่ยโอลิเวียคอสก็สามารถนับ 8 ได้ ดังนั้นเนี่ยผมขอเดาว่าในเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยโอลิเวียคอสปราดเข้ามาจะนับ 8 แต่ทว่าอาคีฟไอตะขาบตัวน้อยของชิงกิสอาราซอฟเนี่ยดันทะลึ่งพรวดลุกขึ้นมาอย่างไวนะครับจนโอลิเวียคอสน่าจะตกใจ แล้วก็เป็นเสี้ยววินาทีการตัดสินใจให้ชกต่อไปก็เดาจากการที่เขากวักมือรัวๆไปให้เป็นสัญญาณว่าให้ชกกันต่อชกกันต่อ ซึ่งในใจคอสเนี่ยก็อาจจะมีความคิดนะครับว่ากูพลาดแล้ว พลาดที่ไม่เด็ดขาดนับ8อาคีฟ พอมันตกใจแล้วเนี่ยมันก็เลยเถิดเป็นอย่างที่เห็น ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปตามการคาดเดาแบบที่หนึ่งแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าการตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาดนะก็อาจจะเกิดจากความอ่อนล้าที่คอสตัดสินมวยมาหลายคู่ตั้งแต่คืนวันศุกร์ ยันมาวันเสาร์เนี่ยเวลาพักผ่อนก็เลยมีน้อยนะครับก็ส่งผลต่อประสาทการรับรู้การตัดสินใจไหวพริบต่างๆ หรือ 2 โอลิเวียคอสมีเจตนาที่จะไม่นับ 8 อาคีฟ การที่อาคีฟโดนหมัดจนหน้าสะบัดเป็นลำตัดอาเซอร์ไบจานเนี่ยก็แล้วก็กลายเป็นสายย่อในวินาทีนั้น โอลิเวียคอสอาจจะคิดว่าเป็นการโดนหมัดจังๆหมัดเดียวโดดๆสติสตางค์อาคีฟก็ยังมีนะครับและก็จากอาการเนี่ยยังไม่หล่นไปนั่งลงไปนอนที่บริเวณพื้นเวทียังไงในใจของทางคอสก็อาจจะตีหยวนๆไปว่าไม่นับ 8 แน่นอน แล้วก็เห็นว่าในวินาทีดังกล่าวเนี่ยอาคีฟอาจจะติดเชือกอยู่แล้วก็ถ้าเกิดอาคีฟยังกึ่งนั่งกึ่งยืนอยู่เนี่ยแขนก็จับเชือกอยู่ โอลิเวียคอสที่อยู่ด้านหลังจ้าวเสือใหญ่เนี่ยอาจจะต้องการเข้ามาจัดระเบียบให้อาคีฟกับจ้าวเสือใหญ่ยืนขึ้นกันมาชกใหม่ โดยไม่รู้ว่าทั้งสองคนคือจ้าวเสือใหญ่กับอาคีฟเนี่ยมี action ที่เร็วกว่าโอลิเวียคอสที่กำลังจะเข้ามันห้ามโดยไอเศษเสี้ยววินาทีเหตุการณ์นี้ที่แอดมินแพลมยังกับว่ามันนานเนี่ยขอให้แฟนมวยขบคิดดีๆนะครับถ้าเกิดอาคีฟยังกึ่งยืนกึ่งนั่งจับเชือกอยู่แบบนี้ แล้วถ้าเกิดถูกจ้าวเสือใหญ่ซัดเปรี้ยงเข้าไปเต็มหน้าจนร่วง คำถามคือ คุณคิดว่ามันจะเป็นลูก follow the water นั่นก็คือลูกตามน้ำหรือไม่ ลองคิดกลับไปกลับมาดูแบบไม่อคติแบบไม่เอียงข้างมาคนไทยจนเกินไปดูนะครับหรือว่าลองนึกสภาพสลับตัวนักมวยดูก็ได้สมมุติถ้าเกิดจ้าวเสือใหญ่เป็นคนโดนบ้างโดนหมัดอาคีฟแล้วลงไปกึ่งยืนกึ่งนั่งมือจับเชือกอยู่แบบนี้แล้วถ้าเกิดอาคีฟจะตามมาซัดเปรี้ยงใน action นี้มันจะเรียกว่าเป็นลูกตามน้ำเป็นการฟาวผิดกติกาผิดผีผิดม่านประเพณีของศึก ONE หรือไม่ ถ้าแฟนๆคิดว่าใช่ว่ามันเป็นการฟาวเลยแหละแบบนี้มันจะเป็นลูกตามน้ำ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะนั่นแหละ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่โอลิเวียคอสคิดเช่นเดียวกันในเสี้ยววินาทีนั้นเขาถึงจะเข้าไปกันไว้ ส่วนการเข้าไปของคอสก็คือเข้าไปแบบไม่ได้นับ8ด้วยนะเพราะคงมีดุลพินิจแล้วว่ายังไม่กองคาพื้นถ้าสภาพอาคีฟโดนหมัดเดียวแล้วแค่ย่อแบบนี้สติสตังสายตายังชกต่อได้ คงตัดสินใจจากสายตาแล้วว่าไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้เขาตัดสินใจว่าต้องนับ8โอลิเวียคอสเลยมีเจตนาที่จะเข้ามากันแล้วก็จัดระเบียบให้อาคีฟหลุดออกมาจากสภาพนั่งย่อเหมือนนั่งเบ่งอึแล้วก็คาเชือกตรงนั้นอยู่ให้ลุกขึ้นมายืนโซ้ยกันใหม่กับจ้าวเสือใหญ่คอสเขาต้องการยับยั้งลูกตามน้ำให้ทันตามภาพสมมุตินี้แหละ เพราะถ้าเกิดว่ามันมีหมัดตามน้ำของจ้าวเสือใหญ่จนฟาวอาคีฟลงไปนอนชักก็จะทำให้กลายเป็นไม่มีผลการแข่งขันเกิดขึ้นก็ต้องยุติการแข่งขันไป ลองคิดดูแบบลึกซึ้งตามที่แอดมินคิดดูแบบนี้ในการวิเคราะห์ที่2นี้นะว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงขนาดไหนที่มันจะเป็นแบบนี้ ที่มันน่าจะเป็นที่มาจังหวะการเข้าไปของโอลิเวียคอส พูดง่ายๆก็คือโอลิเวียคอสเนี่ยเขามีภาพแบบนี้ในหัวแล้วก็แพ้เสียงในหัวว่าเฮ้ยอาคีฟเขาติดเชือกแล้วมันอันตรายนะเอ็งเข้าไปเบรกดีเดี๋ยวโดนลูกตามน้ำ แต่ถ้าว่าความโบ๊ะบ้าของโอลิเวียคอส สิ่งที่เกิดขึ้นมันดันไม่ตรงปกกับสิ่งที่คิด จ้าวเสือใหญ่ก็เหมือนกับเสือเห็นกวางน้อยขาติดหินอยู่ก็จะกระโดดเข้าขย่ำดิวะจ้าวเสือใหญ่กำลังจะสวิงซ้ายเข้าหน้าอาคีฟ ถ้าได้ต่อยแล้วก็รับรองอาคีฟได้ร้องแน่มีโอกาสลงไปนอนชักสูงมาก ส่วน action อย่างไวของอาคีฟก็คือลุกเด้งอย่างไวเลยไปอีกทางหนึ่ง ทำให้3 action ของแต่ละคนเลยออกมาอย่างที่เห็นนะฮะ action ของโอลิเวียคอสที่เจตนาจะเข้าไปจัดระเบียบให้ทั้งสองคน ที่ในใจคอสอาจจะคิดว่าทั้งจ้าวเสือใหญ่แล้วก็อาคีฟเนี่ยอาจจะนิ่ง เลยจะจับให้2คนมายืนชกกันใหม่ตามที่ผมคาดเดาแบบที่2แบบนี้ มันเลยกลายเป็นโอลิเวียคอสเข้าพรวดนะครับจังหวะมันว่าวไปเลยอ่ะจ้าวเสือใหญ่ก็ง้างต่อยแล้วแล้วก็เสียจังหวะไปอาคีฟก็กระโดดเด้งดึงดึงดึงเป็นกวางน้อยขาหลุดออกมาจากการติดหินรอดตายจากการที่จะโดนเสือคาบไปแดกแบบหวุดหวิด จังหวะที่เราเห็นในช็อตนี้มันเลยเป็นอีหยังหว่าแบบที่เราเห็นเนี่ยแหละ เอาล่ะนี่ก็เป็นการพยายามวิเคราะห์แล้วนะครับในเหตุการณ์ดังกล่าวผมไม่สามารถฟันธงได้จริงๆว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไง ก็เลยพยายามคิดที่ว่ามันใกล้เคียงที่สุดนะครับก็ขอเล่าการวิเคราะห์ออกมา2แบบนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีข้อไหนไหมนะครับที่มันตรงกับสิ่งที่โอลิเวียคอสมีเจตนาหรือว่ามี action ที่จะทำลงไป งานนี้ต้องรอโอลิเวียคอสออกมาเปิดเผยนะครับว่าในจังหวะดังกล่าวนั้นเขาคิดอะไรอยู่เขาเจตนาจะทำอะไร อันนั้นแหละถึงจะเป็นความจริงมากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ